หุ่นเพรียวมาก โอ๋ ภัคจีรานุ่งบิกินี่สีเหลืองต้อนรับวันจันทร์ หนุ่มๆตาลุกวาวกันเป็นแถว หลังจากเห็นพิธีกรสาวใหญ่ไฟแรงอย่างโอ๋ ภัคจีรา วันสุททสระอิการานลงรูปนุ่งชุดว่ายน้ำบิกินี่สีเหลืองแวววับทำเอาสถาน งานนี้ต้องบอกเลยว่านานๆจะได้เห็นมุมนี้ของสาวโอสักนิดสักหน่อยอาจจะเป็นเพราะคุณสามีอย่างสระเอฟียศ มาทุกร ผสวงขี้หวงก็เป็นได้ หลังจากที่เจ้าตัวลงรูปแจกความสดใสต้อนรับวันจันทร์ไปก็ทำเอาบรรดาคนดังแห่มาคอมเมนต์กันไม่หยุด อาทิ แม่สวย อื้อหือมมมแก่ เช้านะแม่สวย รูปละเยดริบนี้